ซึ่งเอมมี่เนี่ยมีเรื่องเล่านะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูตรงนี้เดี๋ยวมี อันนี้นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ปุ่มไม้แกะนะคะ ก็จะมีรูปของ พระโพธิสัตว์นะคะเป็นรูปของพระโพธิสัตว์จำไม่ได้แล้วอะไรน่าจะอยู่ในเป็นพระอาจารย์ของฮวงโปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่แต่รูปนี้นะคะรูปนี้มีประวัติค่ะเอมมี่อยากจะเล่านะขอเล่านะคะย้อนเท้าความไปเมื่อประมาณต้นปีนะคะประมาณสักต้นปีน่าจะเป็นวันที่5ธันวาคมแล้วก็เอมมี่ก็ได้เข้ามาอยู่ที่ JW Wellness นะคะซึ่งที่ JW Wellness เนี่ยเป็นสถานที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะคะด้วยธรรมชาติบำบัดแล้วก็จะมีเครื่องมือต่างๆในเรื่องของการดูแลเรื่องสุขภาพเอมมี่ก็ได้มีโอกาสเอาพีระมิดนะคะพีระมิดของเอมมี่นี่ก็จะเป็นพีระมิดแบบนี้นะคะเอาไปตั้งที่ JW นะคะตั้งอยู่หลายเดือนมากแล้วมี่ก็เข้าๆออกๆอยู่ที่นั่นนะคะก็เป็นเวลาหลายเดือนทีเดียวแหละ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยเอมมี่วันหนึ่งเอมมี่มานั่งสมาธินะคะได้มานั่งสมาธิช่วงที่นั่งสมาธิอ่ะเป็นช่วงที่ มีการทำการโปรโมทนะคะที่ JW Wellness ก็คือโปรโมท การที่จะชักชวนให้ผู้คนเข้ามาเที่ยวหรือเข้ามาเพื่อสุขภาพดูแลเรื่องสุขภาพที่ Wellness นะคะเพราะฉะนั้นวันนั้นจำได้ว่าเป็นวันที่เอมมี่เนี่ยจะต้อง present ในเรื่องของพีระมิดนะคะแล้ววันนั้นก็เป็นวันที่ น่าจะเป็นวันที่คุณปราบนะคะเอมมี่ไม่รู้จักคุณปราบเพราะคุณปราบเนี่ยเป็น ผู้ทำกิจกรรม JW Wellness ใช่ไหมคะไม่เคยรู้จักประธานที่นี่แล้วก็ คุณปรินนะคะเจ้าของเมืองโบราณมี่ก็ไม่รู้จักท่านตอนนี้ก็จะเป็นช่วงที่ต้อง present ก็มีหลายคนเข้ามาในห้องที่มี่นั่งสมาธิมี่ก็หลับตาช่วงก่อนหลับตาที่พวกเขาจะเข้ามาเนี่ยมี่ก็เห็นพระพุทธรูปปางนี้เลยค่ะเป็นหน้าของพระพุทธเจ้านะคะอยู่ในปุ่มไม้แกะนะคะเป็นภาพนี้เลยนะคะแล้วก็เองก็เห็นเป็นพระปรางนะคะเป็นพระปรางสูงขึ้นไปเอมมี่เห็นว่าพระปรางนั้นน่ะอยู่ที่เมืองโบราณสมุทรปราการคือเป็นนิมิตนะคะ หลังจากนั้นเอมมี่เขาบอกว่าเนี่ยเอมมี่เห็นพระปรางนะแล้วก็เห็นพระพุทธรูปองค์นี้ หลังจากนั้นประมาณสัก 4-5 เดือนต่อมาคุณปราบเจ้าของ JW ก็ยกปุ่มไม้แกะทั้งหมดนะคะรวมถึง หน้าของพระพุทธเจ้าที่อยู่ในปุ่มไม้แกะนี้มาประทับประดิษฐานอยู่ที่นี่เพื่อเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ปุ่มไม้แกะ แล้วที่เอมมี่ได้อีกอันหนึ่งก็คือองค์นี้เลยค่ะ ตอนนั้นเอมมี่ไม่รู้จักท่านหรอก รู้แต่ว่า พระองค์เนี้ย เอมมี่เนี่ยได้เข้าไปสัมผัสท่านนะคะเอามือเข้าไปอ่างที่ใต้คางท่าน แล้วก็จับท่านตอนนั้นเป็นช่วงที่เอมมี่ให้สัมภาษณ์แล้วรู้สึกว่าอุ๊ยพลังงานดีมากเลยเอมมี่ก็อธิษฐานขอพรท่านนะขอให้ชีวิตนี้มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะเข้าสู่หมวดของการได้อยู่บนเส้นทางของตนเองที่รักแล้วปรากฏว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเอมมี่ก็ได้รับการติดต่อนะคะให้นำพีระมิดมาตั้งที่หอพระแก้วแห่งนี้ ก็จะบอกเพื่อนๆว่าคำอธิษฐานจิตนะคะความมุ่งมั่นความตั้งใจแล้วก็มีจิตที่บริสุทธิ์จิตที่ปรารถนาความเจริญรุ่งเรือง เพื่อความ หลุดพ้นหรือเพื่อความเจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรมเนี่ยการอธิษฐานจิตขอเนี่ยมีผลมากแล้วอยากแนะนำนะคะให้ท่านเนี่ย มาทดลองแบบนี้ก็คือการอธิษฐานจิตมานั่งสมาธิที่หอพระแก้วนี่นะคะแล้วก็ขอความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมเชื่อว่าถ้าหากเป็นเส้นทางของท่านแล้วเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์เนี่ยค่ะก็จะเปิดทางให้ท่านได้เร็วขึ้นนะคะก็จึงอยากชักชวนเพื่อนๆนะคะมาที่หอพระแก้วเมืองสมุทรปราการนะคะเป็นเมืองโบราณแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ปุ่มไม้ซึ่งเป็นปุ่มไม้ต่างๆเนี่ยก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะบางอันเนี่ยบางปุ่มไม้แกะที่เขาแกะสลักเนี้ยค่ะก็มีอายุถึง 200-300 ปีเลยทีเดียวนะคะก็ลองมานะคะแล้วก็มานั่งสมาธิกันใครอยากได้ความรู้ในเรื่องของพลังพีระมิดหรือว่าการนั่งสมาธิแบบจิตนิ่งจิตว่างก็อยากจะขอคำแนะนำจากมี่ก็บอกมาได้นะคะมียินดีมาเป็นเพื่อนเฉพาะทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะใครสนใจก็ติดต่อมาได้ค่ะอยากแนะนำนะคะให้มาเที่ยวที่นี่กันค่ะ ส่วนด้านข้างนี้นะคะก็จะมีพีระมิดนะคะที่มีเอามาตั้งไว้ให้เพื่อนๆได้มานั่งสมาธินะคะเพื่อรับพลังแล้วก็ เป็นการเรียนรู้นะคะในเรื่องของความสงบภายใน ด้วยคลื่นพลังงานจากธรรมชาตินะคะซึ่งพีระมิดนี้สามารถเหนี่ยวนำคลื่นพลังงานนะคะที่เป็นส่วนของความศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสถิตอยู่ที่ตัวท่านให้ท่านได้รับรู้ถึงคลื่นต่างๆนะคะซึ่งเป็นคลื่นของความละเอียดอ่อนปกติแล้วเนี่ยเราจะ รับคลื่นพลังงานเหล่านี้ค่อนข้างยากแต่ถ้าเรามีอุปกรณ์นะคะช่วยก็จะทำให้เราเนี่ยค่ะได้เข้าสู่หมวดของความว่างความสงบความล้ำลึกแล้วก็เข้าสู่คลื่นพลังงานที่เป็นมิติความเป็นหลักมิติได้เร็วขึ้น เรียนเชิญเพื่อนๆนะคะท่านใดสนใจก็ทักทายมาได้หรือเข้ามาเที่ยวที่เมืองโบราณสมุทรปราการได้นะคะมาที่หอพระแก้วค่ะ